ไปไหนช่วงวะ
นะ
ช่วงไป
เออใครกันเนี่ยเรา
ตัวไปยังไปของน้ำบ่
ตกยำแรงมาเสียงหายตลอดเลยพี่เห็นปะ
เอา
เนี่ยไป
เออมัน
ป้าไปฉี่มากครับ นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทีมงานคุณภาพ
สวัสดีครับผมเอ็มเอ็มณัฐวัฒน์ครับวันนี้มา
น้ำไล่ไหลย้อย
นำได้ไหลหน่อยมาโบกหลังไว้ที่บอสโจครับวันนี้ครับ
เออมาบุกหลังเวที
จับวิวแล้วจับวิวแล้ว
สาวหน่อย
ใช้ได้อยู่ดิแสนกว่าครึ่งแล้ว
เออ
เสียงเสียงเจ็ดแล้วครับผมได้หลายครับ
โอ้ใช้ได้เลยครับใช้ได้ใช้ได้
อันนี้ขอบคุณ อ่าไปยังน้องชายบอสครับวันนี้
มันไหลล่ะ
ไหลไปเรื่อยเนาะ
ว่าแฟนคลับบางคนเขาเพิ่งเห็นเนาะว่าอะไรเห็น
ขอบคุณ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี สาวน้อยด้วยนะครับ เอฟ ซี น้องหญิง เอฟ ซี บอสโจหลังไปครับขอบคุณหลายๆเนาะ เอฟ ซี ทั้งบ้านครับ ลำไยไปฝากยาย
วันนี้อยุเสมาเนี่ยอันเหรียญน้ำมันเซียนปะ
ครับ
ห้านแล้วรับเชิญมาแล้ว
ไม่ได้ขึ้นห้านครับ
ฮะ
ไม่ได้ขึ้นห้านครับ
โอ้ โอ้เสียงมีรับเชิญด้วยเนี่ย
รับเชิญรับเชิญ
เออ
มารับเซิร์นรับเซิร์น
อาจารย์ฟังเนี่ยข้างนอกสองเมามีไหน
เออ
นี่น้องจัว
โอ้ดีดีครับดีครับ ทางน้องสองเมานี่
ลูกโจรอบเพลงไหนเนี่ยพี่นี่
เพลงนี้บอสโจร้องนี่ดีก็โมเลย
เออ
ที่ร้องเพลงที่ร้องเพลงมาเด้ มิ่งมิ่งก็ดี แต่ว่าถามว่าเสียงเอาเสียงมีขึ้นร้อยดีนะ
ดี เออ
ฟังก็ได้หางออกเด้
ฟังบอกเลยเลยตีว่าผู้ใดร้อง
กับฟังออกอยู่แต่ว่าลองดีลองดีลองดีถึงอารมณ์
ลูกแต่งหน้าอยู่ครับ
ลองดี ทางน้องสองเมาไปเมื่อไหร่ครับไปเมื่อไหร่
นี่แหละคุณแต่งหน้าอยู่
ทางน้องได้สองเมานะครับ เก็บเสียงหลัง
วันนี้มาโชว์ผลงานเพลงบ่
มาครับมา
ผลงานเพลงจากของบ่
ขึ้นเวทีครับวันนี้ครับขึ้นเวที
บนเวทีสาวน้อยนะครับมื้อนี้อยู่
เอาได้ แฟนครับอยู่บ้านท่าม่วง
บ้าน มานาม่วง
ตำบลท่าม่วงอำเภอเสลภูมิ
อ่า เพื่อเสียภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับบ่ไกลจากบ้านไอ้เด้
แม่นบ่
มาได้ที่บนทอง
เมื่อนั้นเขาก็มา
ครับ
ไทยเอ็มวียีรอนนี่ละเมื่อนั้นน่ะ
แมนแมนครับแมน
อ่า
พอดี
เอาฝากผลงานเพลงไอ้แล้วน้ำแน่กันแล้วกันครับ
มาพี่น้องตั้งเสลภูมิครับฝาก
ชื่อเพลงหยังก่อน
ลำไยไปฝากยายครับ
เอาลำไยไปฝากยาย
ฝากเอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยแล้วก็วัดโจแล้วก็น้องผู้หญิงด้วยนะครับขอบคุณ
ครับ
เอฟ ซี สาวน้อยเด้อครับเด้อฝากติดตามครับ
ครับผม อีก หนึ่งผลงานเพลง ศิลปินคุณภาพครับจากค่ายเพลงเซียวบอลโจ
มามามา เสียงแหบเสียงแหกเสียงบ่มี
มีบอสโจจริงผมห่วงเลย
มาจะเสียงได้กี่มากเลย พาไปของน้ำเมื่อกันไหม
เดี๋ยวของน้ำมาแล้ว
เอาอีกทีแล้วนี่
มาเป็นแต่สมเนี่ย
นับหนึ่งแล้วนะครับ
มาเลี้ยวคนบางอีกสองแสนแล้วสามชั่วโมง
แล้วเด็กไอ้ไอ้ที่เซอร์ป่ะ
แม่น
ดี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 
เอฟ ซี เอาม่วงมาฝากครับ หลายอย่างหลายแนว
แล้วขอนั่นเดี๋ยวว่าจ้ะเราสิบ่ได้ร้องจ้ะเราสิไปเล่นไปเต้นอยู่เทิงเวทีจ้ะ
ไปเต้น
จ้ะ
เรื่องเป็นนักร้องบ่หรือไปไปไหน
ใหญ่เราบอกว่าอิหยังก็ได้จ้ะเราอยาก
ร้องที่มีออดิชั่นที่แกตกเวทีปีที่แล้วน่ะ
ฮะ
ใหญ่ที่ว่าเรามาปีที่แล้วแล้วเราตกเวทีไหมจ้ะ
มากิ่งลงเวทีอย่างปีที่แล้ว
อ่า ฝรั่งไม่ได้ หมายถึงว่าอายุเท่าไรลูก
สิบสี่จ้ะ
ปีว่าได้เป็นสิบห้า ทั้งว่าสิขึ้นไปน้ำฝรั่งหน่อยเชื่อ
แม่นค่ะ
แต่ว่าบ่ได้ร้อง เอาโอเคลูกโอเคเป็นหมู่กันเนาะ
อีกสองปีมันมาอีกสอง
เอา อ่าอ่าในวันสิบห้า อันไหนนี่ อะไรไหนเล่าสิ
ปาด มื้อนี้งานหนักอีกแล้วจี มา ส่งอารมณ์ดีเพชรปกติแถวว่ามื้อนี้แม่
ใจดีนะดีทุกมื้อละล่ะ
เออ พี่หมอน บาสไทยรูปพี่หมอนนั่นใส่เขากวางแหมคนคนกดไลค์เกือบสี่พันพอนะ
แกล้งพี่หมอนเนาะ
งงมาก
แกล้งเฮาเนาะเพิ่นน่ะแกล้งเฮาเนาะ
กวาง แม่กวางเรนเดียร์
มันบ่แม่นเขากวาง
แม่หน่อย แม่หน่อยมีเบอร์โทรหลวงพ่อหลวงพ่อประคู่ที่โซลาร์เซลล์ไปติดเงี้ยเฮาบ่ หลวงพ่อประคู่ไหมประคู่เสเกตแม่ หลวงพ่อแม่ ที่มาเป็นประธานเมื่อ ที่เราสวดเป็นประธานเมื่อ ครบรอบอีก
โอ้ คือ เสียนนท์เข้ามาหนังเงาอย่างเสียนว่าครับนี่ครับ
ฮักน้องสองเมา
เข้ามาหนังเงาทักแท้
บ่ได้เหงาดอก
เนี่ย
กำลังฟังเพลงเพื่อนฮักน้องสองเมา
โอ้กำลังฟังเพลงห่างรองสองเมา เพลงดังกำลังมาแรง
เป็นผลงานเพลงที่ ผู้จัดการมะเดี่ยวได้ฟังหลายกว่าหมู่
กับคุณภาพอะ
เพราะว่า
เพลงดังกำลังมาแรงนี่คือบนท่านได้รู้ว่ามาแรงบ่มาแรงดอก
ในรถนี่ประมาณแปดแสนรอบ
โอ้ยตั้งแต่ตั้งแต่ได้เพลงมา จักมือแล้วนี่จะว่าเขาของอัน
ถือว่าเราได้ร้องเพลงครูบาอาจารย์เราได้ร้องเพลง คนที่เจ้าของมักไหมคนเจ้าของปลื้มปลื้มแม่แล้วก็มักแดงจิตรกรแต่ใดไหม
เออ ร้องตั้งแต่เปลี่ยนยางรถยังได้ไม่ไม่ครับยังในเดือนธันวาจะยางล้นไปแล้วเนี่ย สิได้เปลี่ยนอีกรอบนึงเหรอยางรถ บ่เกินวันพุธนี่ยางหัวเลยมันหล่นแล้วต้องเขาไปเปลี่ยนศูนย์แล้ว
อันนี้เปลี่ยนยังเนี่ย
บ่
ไปเปลี่ยนสีขีด
เขาเขานัดวันพุธ
ไปไหนเปลี่ยนน้ำมันเคียงเอื้อน
โตไอ้นั่นมันเสีย โตไอ้ดึงล้อมันยังไงมันหักมัน
อ่า มันเบียออกไงวะ
เออมันรีบแบะพอนะ กินยางมาเนี่ย
นั่นบอกคือรถบีเลย
เออ
บีรถไปตกหลุมแล้วที่นี่มันนอนตัวใดมันมัน
ตกหลุมแล้วมันค่ายเขาว่า
เมียนเมียนเมียน
แม่นจ้ะไปตั้งศูนย์อยู่ตั้งว่าหลายรอบ
มันมันหัก
มาคนชมทางเลี้ยวแล้วไหม
ไอ้เจ๋มาแล้วแล้วแล้ว
ไปหมู่บ้านหวาน
คนชมทางเลี้ยวเท้าเดียวแสนแปดแล้วไหม ยี่บ่คือของเราอยู่บ่ แต่เราลองคือดิมวนดิ
ให้เพิ่นดังให้เพิ่นดังจ้ะ โอ้ดังทำเดียวพ่อละข่อยเมีย อย่าดังนั้นก็นี่เถอะ
มันกลายความดังมาแล้วล่ะให้เราประสบผลสำเร็จซะในเพลงที่เรามักนี่ไหมขอพี่ขอน้องไหม ให้เราได้ปลื้มใจเออแนวเรามัก
แนวเราแนวเรามัก ฝากกันไม่ได้ครับ
วันที่สองมีนานี้ กับพร้อมกันทั่วโลก
สองมีนานมั้
เมียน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 
ความกันทั่วโลกนะครับฮักน้องได้สองเมา นะครับผลงานเพลงต้นฉบับของพี่แดงจิตรกรครับ โดยบอสโจยมนินทร์สาวน้อยเพชรแพงเอามาเรียบเรียงแล้วมาร้องใหม่ นะครับ มวลมวลยังได้ก็สาฟังครับพี่น้องครับฝากผลงานเพลงของบอสโจครับ เจ้านายที่เคารพรักของผมครับ ไปใส่กับไปน้ำกันครับกินข้าวกับกินน้ำกันนอนกันนอนน้ำกันครับ ไปขี่ไปเฝ้าว่างันนี่ สี่สิบนาทีเหรอ บ่แม่นบ่แม่นไปขี่หรอก ไปฟังเพลง
แล้วเข้าไป
อยู่ในห้องน้ำ
เออ
เข้าไปยืนเฝ้าจนว่าเมีย
เออ ตัว
ตั้งด่วนแม่หัวตะวันมากพันนี่แม่
โอ้พระเอกน้อยมาใส่อีกเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวพวกเนี้ย
โอ้เมียมันอยู่นี่เด้อสั้น เดี๋ยวเมียมันอยู่นี่เด้อสั้น
เมียเพิ่นอยู่นี่เด้อท่าน
ฮะ
เสียงเสียงเสียงรอดออกมาเมียเพิ่นอยู่นี่เด้อท่าน
เมียมันอยู่นี่เด้อเว่าขวัญหัวเพิ่น
ไป
เฝ้าเพื่อนน่ะน่ะ
เออ
เว้ย เมียว
นะ
ลืม ลืมข้าวลืมข้าวโอ้ยขอโทษนะครับซ่อนวด
นั่นแหละ